วินัยเห็นที่คนไทยเป็นไหม
ตั้งไว้เลยเหรอ
เข้าแถวเป็นปะการรอคอยทำกิจวัตรประจำวัน เด็ก7 ขวบรู้จักการเข้าแถวไหม หรือกัดแจวแซงคิวเจอผู้ใหญ่แซงเอามั่ง เป็นไหมเราต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกจริงไหม การเก็บของ เก็บ7 ขวบนี่เก็บของได้แล้วมั้งถูบ้านได้แล้วล่ะต้องตามถูตามไหม เขาก็ทำก่อนแล้วเราตามเก็บ ล้างจานได้ไหม แต่เราต้องให้ทำไหม ทำนะแล้วก็บอกเขาว่า ก่อนที่เราจะว่าใครเราต้องชมเขาก่อนไหม เนี่ยขยันเนาะทำเนาะแต่ถ้าเพิ่มอีกนิดนึงนะกรอกน้ำได้ยัง เดี๋ยวนี้เขาจะมีกรอกน้ำเข้าตู้เย็นไหม ให้ช่วยพับผ้าช่วยรื้อผ้า นะ และที่สำคัญที่ว่าเรื่องสมาธิก่อนนอนใครให้ลูกสวดมนต์บ้าง มีไหม ข้างหลังยกมือมีปะ มาโรงเรียนสอนสวดมนต์ไหมเมื่อก่อนเข้าโรงเรียนต้องสวดมนต์เนาะ แล้วจะมีสวดมนต์ยาววันศุกร์คุณแหม่มจำได้คุณแหม่มอะ ก่อนนอนเนี่ยให้เขาสวดมนต์เนาะ ไม่ถึงต้องเข้าห้องพระหรอก ห้องนอนก็ได้ เนาะ แล้วก็วันกิจกรรมทางศาสนาเราไปวัดไหม เราต้องปลูกฝังเด็กนะถ้าเราทำพาเด็กไปเด็กเห็นใช่ไหม เราก็ไม่ได้อยู่กับเด็กนานหรอกเพราะว่าต่อไปเหมือนเราอะขอโทษนะคะบางทีอะ พ่อแม่พาเราไปอย่างเงี้ย พอเราไปพ่อแม่เราไปแล้วอะขึ้นข้างบนแล้วเราก็ต้องไปต่อใช่ไหม เรื่องอาหารเมื่อกี้พูดแล้วเนาะนะ อาหารที่มีหลากหลายคือจริงๆเราต้องให้ลูกกินครบ5 หมู่เนาะ ปัจจุบัน เด็กคนไหนไม่กินผักยังมีอยู่ไหม มันอยู่ที่ใครแล้วล่ะ <laughs> ต้องย้อนแล้วล่ะแล้วผักอันไหนที่กินง่ายที่สุด รู้น่ะ ถั่วฝักยาวใช่ไหม อยู่โรงเรียนเขาเลือกได้ไหม แล้วคิดว่าโรงเรียนเขากินผักไหม เห็นป่ะครูมันพระเจ้าเนาะพอ5-6 ขวบพออยู่เราเนี่ยเราต้องตามลูกเลยอ่ะฉันจะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวนี้แล้วหลีกเลี่ยงอะไร เลี่ยงไหมลูกอมมาโรงเรียนเอาขนมมาโรงเรียนป่ะ เอามาโดนยึดหมดแหละ ไม่ได้เข้าประตูโรงเรียนแน่ๆใช่ป่ะ แล้วอยู่บ้านไปเซไหม ไปแล้วใครเลือกของ <laughs> แม่กินด้วย เลย นะ ทุกอย่างเรารู้เนาะแต่ควรหลีกเลี่ยงเนาะ ค่อยๆทำไปเนาะ เคยเห็นว่าเด็กอ้วนอ่ะอ้วนมากๆอ่ะ เด็กอ้วนมากๆเคยเห็นตามทีวีก็ได้ เราคิดภาพเด็กอ้วนๆมากๆเด็กเป็นโรคอ่ะเดี๋ยวนี้เด็ก4 ขวบพี่แหม่มเจอเด็กเป็นเบาหวานเป็นไตต้องล้างไตที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนี่เลย เด็ก4 ขวบต้องส่งไปศรีราชแล้วก็มาพักฟื้นที่กระทุ่มแบน ไอ้โรคไตนี่จริงๆเราเป็นกันตอนอายุมากๆไหม สงสัยไหม แล้วเมื่อก่อนเด็กไอ้เด็กพวกนี้มันโดนไงใครทำ รู้เรื่องไหมว่าอยู่ๆมันต้องเป็นอย่างเงี้ย เก่งมากเลยเรารู้ว่าเราต้องให้ลูกกินอะไร เขาบอกกินอะไรได้อย่างนั้น สงสารน้องมากเลยนะเจอแบบ ฉันจะโทษน้องดีหรือว่าโทษคนดูแลดีไม่โทษใครอ่ะแต่การรักษาไง แล้วมันรันทดไหม ลูกฉันเพิ่ง4 ขวบอ่ะ วัดความดันขึ้นคือตรวจสุขภาพมาฉีดวัคซีนนี่แหละเด็กมันอ้วนค่า BMI มันเกินน้ำหนักมันเกินกับส่วนสูงใช่ไหมแล้วก็พอมาวัดความดันเฮ้ยความดันมันสูงกว่าผู้ใหญ่อีก ก็เลยต้องไปเจาะเลือดตอนนี้เรื่องใหญ่เลยยาวกินยาล้างไต ถึงขั้นล้างไตนี่พี่ว่าโอ้โห เราเป็นพ่อแม่ฐานะเป็นคนอื่นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเด็กต้องล้างไตทำไมเด็กต้องล้างไตอย่างเงี้ย นะคะ อาหารเราพอรู้เนาะ ครูสอนอยู่แล้ว ความผูกพันก็ได้แล้วเนาะ การเล่นคือ นะเล่นที่ดีสุดคือพ่อแม่หรือคนเลี้ยงดูเล่นด้วยไม่ใช่ให้เล่นอยู่คนเดียวเล่นอยู่หน้าจอหรือเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันยังไงนะพี่เคยเจอลูกพี่อ่ะเขามีเพื่อนคนอื่นมาเล่นกันในจอด้วยอ่ะ น่ะคิดว่าดีไหม พี่เข้าไปว่าเฮ้ยเล่นกับใครลูกอ่ะเขามีการเล่นกันเราเอ้ยอย่างนี้คุณแบบไม่ทันจริงๆนะ คือแบบเอ้ยอายเลยอ่ะแบบเฮ้ย เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ทันแล้วเรารู้สึกว่ามันจะมีการเก็บแต้มนะมีการเสียตังค์นะคุณพ่อ ออนไลน์อ่ะ บัตรเคของเราเนี่ยลูกรู้เลยนะ ใช้เลยอ่ะระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันมีจุดตรงไหนหรือเปล่าคะ
มีนิดนึงค่ะเมื่อกี้จากที่พักเบรกอะนะคะมีผู้ปกครองมาสอบถามค่ะกรณีที่ลูกมีโรคส่วนตัวสูง
ค่ะ
เช่นอยู่คนเดียวค่ะหมอมีวิธีการแนะนำผู้ปกครองและยังไงบ้าง
ต้องลูกกี่ขวบลูก
5 ขวบ
5 ขวบ5 ขวบนี่ต้องเข้ากลุ่มแล้วนะ
เขาไม่เล่นกับใครค่ะ
ไม่เล่นกับใคร เอาที่บ้านแล้วไปโรงเรียนเล่นกับใครไหมคะ
บ้านคือเป็นคนที่ไม่เล่นกับใครเพราะว่า
ที่บ้านมีใครอยู่อะ
เพราะว่ามีชาวต่างชาติหลายๆคน
อ่า ไม่แล้วในบ้านเรามีใครอยู่บ้างอะคะ
มีพ่อมีแม่ลูกสามคน
อ่า แล้วไม่เล่นกับพ่อแม่เหรอคะ
คือพ่อเวลาดูพ่อแม่ ทำงาน
อืม
เขาก็เล่นแค่คนเดียว
ใช่แล้วเดี๋ยวคุณแบบไม่เข้าใจแล้วคนต่างชาติจะเข้ามาเล่นกับเราได้ไง บ้านหนึ่งสามคน
ก็คือเหมือนว่าเขาจะมาเล่นด้วยเด็กใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เขาก็มาเล่นแค่ประมาณ5 นาที แล้วก็คือเขาร้องกลับบ้านไปแล้วก็ไปเรียกเขามาเล่นใหม่เขาก็กลับมา
เอ๊ะเขาลอง ต้องดูว่า คือตอนอยู่โรงเรียนอะต้องถามคุณครูว่าเขาเล่นกันแล้วเขาทะเลาะกับเพื่อนเปล่า ทะเลาะใช่ไหมต้องดูว่าไอ้ที่ทะเลาะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมีเป็นพวกวัยผู้นำอะ คือบางทีเขาไม่ได้ดั่งใจอะ เราต้องมาคุยกับเขาว่า คุณพ่อคุณแม่ที่สุดเนี่ย5 ขวบเนี่ยคุยรู้เรื่องแล้วถามว่าทำไมถึงทะเลาะ เขาจะตอบเขาตอบว่าเพราะว่าเขาเนี่ยอยากได้อย่างนี้แต่เพื่อนไม่เล่นอย่างนี้เขาก็ไม่เล่นแต่เราต้องบอกเขาว่าการอยู่ในสังคมเหมือนเราโตๆนี่แหละ ต้องมีการผ่อนปลนต้องมีอะไรบ้างแต่ดูแล้วน่าจะไม่มีปัญหานะ อันนี้คิดเองตัดสินใจเองเลย
ว่าเวลาอยู่ที่โรงเรียนแล้วเป็นยังไง
อ่าอ่า
บ้านเป็นยังไง
เออเพราะว่าเราอยู่กันแค่ครอบครัวเล็กเนาะเมื่อก่อนเป็นครอบครัวใหญ่
เรียบร้อยเป็นเด็กพูดแล้วเข้าใจครูเป็นบ้านเป็นอย่างนี้แต่พ่อกับแม่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ่า การที่อยู่กับผู้ปกครองอยู่คุณครูเนี่ยจะเป็นเด็กเรียบร้อยเนาะเหมือนกันทุกบ้านไหมพออยู่กับเรารู้สึกไหม ว่าทำไมคุณครูพูดอะไรเชื่อหมดเลยกับเราเนี่ยเราต้องเชื่อลูกนะไม่ใช่ลูกเชื่อเรานะ ใช่ป่ะเพราะว่าครูเขาเลี้ยงเป็นครูเป็นเด็กส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปในสังคมส่วนใหญ่ เด็กก็จะรู้ไงเพราะเด็กไม่ใช่พระเอกคนเดียว ลูกของครูมี11 คนทุกคนเป็นพระเอกหมดทุกคนก็ต้องเชื่อครูถ้าใครเชื่อครูครูรักไงแต่ถ้าอยู่บ้านอ่ะฉันเป็นพระเอกคนเดียวฉันทำอะไรก็ได้พ่อแม่รักฉันอยู่แล้ว เข้าใจคำนี้ไหมคะเขาก็จะมีรู้สึกว่าเขามีอำนาจที่บ้านแต่ที่เนี่ยเขาต้องคุณครูว่าอะไรคุณครูทำถูกแล้วคุณครูเนี่ยคุณครูทุกท่านจะเป็นคนที่ชมเด็กเก่งนะ คนเด็กคนไหนทำดีเนี่ยใช่ป่ะจะชมแบบพระเจ้าเลยอ่ะแต่เรานี่พอลูกบางทีบางคนมาชมลูกไม่เป็นนะ ไม่ชมลูกเลยนะไม่เคยชมลูกเลยนะ สังเกตไหมยิ่งคนสมัยก่อนเนี่ย ไม่ค่อยอยากชมลูกเขาบอกว่ากลัวเหลอ มียายคนหนึ่งอุ้มลูกมาฉีดวัคซีนไอ้หลานมาฉีดวัคซีนยายเนี่ยเด็กทำดีตบมืออะไรเงี้ยฉันไม่เคยทำหรอกเดี๋ยวมันเหลอบอก มัน เข้าใจปะ อันนี้ตอบตรงว่าเราลองเข้ากับลูกแล้วคุยกับลูกว่าทำไมอ่ะไปตีเขาทำไมหาเหตุผล แล้วเราลองคุยว่าเราก็เปรียบเทียบว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเด็ก5 ขวบเนี่ยรู้เรื่อง พี่บอกตั้งแต่4 ขวบ5 ขวบเนี่ยเราคุยด้วยเรื่องเหตุผลได้แต่ถ้า2 ถึง 3 ขวบเนี่ยเขาเป็นตัวตนของเขาสูงเขาจะไม่มีความถูกผิดนะเขาจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจดื้อคือช่วง2 ถึง 3 ขวบเนี่ยสังเกตไหมใครมีลูกตอนเนี้ย นั่นแหละค่ะ
หมอก็จะมีข้อสงสัยว่า ยากเนี่ยคืออะไรตัวอะไรแล้วหน้าตาเป็นยังไง
เจ้าหนูจำไม ช่วง4 ถึง 5 ขวบจะเป็นเจ้าหนูจำไม บ้านใครเป็นไหมทำไมต้องทำอย่างนี้ ทำไมต้องอะไรหลายๆอย่างอ่ะทำไมไอ้คำทำไมเนี่ยนะจริงๆบางทีเขาก็ถามไปเพราะว่าเขาสงสัยแต่ถ้าเราไม่ตอบเลยนะเขาก็จะเหมือนกับบล็อกครั้งต่อไปไม่ถามแล้วไปหาเองในเน็ตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย5 ขวบเนี่ยเปิดเน็ตได้แล้วนะ เปิดได้ยัง เปิดคอมได้แล้วแล้วก็หาแล้วคิดว่ามันจะตอบถูกไหมคือถ้าเราตอบเนี่ยมันสร้างว่าเฮ้ยฉันจะมีคนที่ตอบคุยกับเรา อย่างที่โรงเรียนคุณครูเด็กถามทำไมเราตอบไหม
ตอบค่ะ
ตอบหมดอ่ะ
ต้องอธิบายนะคะคือตอบไม่ได้ยังไงเนี่ยต้องตอบก่อนนะคะเพื่อหนึ่งเขาจะได้
ฉันตอบไปก่อน
รู้สึกว่าออกคำถามที่เขาถามไปนั้นเขาได้รับการคำตอบแล้วมีเป็นการเรียนรู้ของเด็กด้วยค่ะ
มี เพราะว่าเขาถามไปเนี่ยเขารู้สึกมีความหมายไงมีการโต้ตอบกลับมาไงไม่ใช่ถามไปเงียบเงียบเหมือนเราถามอะไรเงียบเงียบต่อไปฉันไม่ถามแล้วแล้วพอเด็กมันโตขึ้นเรื่อยๆมันมีปัญหาอะไรหรือสงสัยอะไรไม่คุยแล้ว ไม่คุยแล้วอย่างเดียวคือขอตังค์แม่ อย่างอื่นไม่เอาไม่คุยกับแม่แล้วแม่ไม่ตอบหนู แล้วก็ไปหาเองไปคุยกับเพื่อน เราคิดยังไงอยู่แล้วใช่ป่ะแต่เราต้องการคนยืนยันไงพอเพื่อนเพื่อนมันพวกเดียวกันไงมันก็ยืนยันโอเคทำนี่ถูกแล้ว แม่ไม่ต้องตอบแม่ส่งตังมาอย่างเดียว เนี่ย เพราะว่าช่วง4 5 ขวบเนาะ6 ขวบเนี่ยเจ้าหนูจะมาจริงๆนะช่างซักช่างสงสัยช่างถาม แล้วก็ต้องการคำตอบแต่เขาไม่จำนะ สังเกตไหมตอบไปแล้วเดี๋ยวถามใหม่ ถามซ้ำๆแล้วบางทีบางคนหงุดหงิดนะเฮ้ยเมื่อวานก็ถามไปแล้ว ถามแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
ค่ะแล้วมีท่านใดจะสอบถามหรือปรึกษาขอคำปรึกษาจากหมอแหม่มอีกเพิ่มไหมคะ หมอแหม่มคะแล้ว ที่หนูเรียนกันมาเนี่ยค่ะจะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะโรค LD ตอนนี้ อยากจะให้หมอแหม่มช่วยอธิบายให้ผู้ปกครองให้เข้าใจหน่อยค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยที่โรงเรียนเองเนี่ยก็จากที่ไปศึกษาในเรื่องของการศึกษาปฐมวัยมานะคะรู้สึกว่า พออาจารย์สอนเนี่ยแล้วเนื้อหาเนี่ยมันใกล้เคียงกับเด็กเราในปัจจุบันนี้ซะส่วนใหญ่ค่ะ
ใช่LD นะเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่างในเคสที่ของครูเฟิร์นเจอนะคะ ก็คือเด็กปกติสภาพร่างกายปกติเลยนะคะ ไม่ได้มีความ พิการบกพร่องในเรื่องของการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะ ไม่ได้เป็นเด็กออทิสติกนะคะ แต่มีปัญหาในเรื่องของการออกเสียงไม่ชัด เช่นออกเสียงงองูไม่ได้ซอโซ่ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหมอแม่มีแนะนำให้ผู้ปกครองได้ยังไงบ้าง
เออ
เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยก็จะมุ่งหวังในเรื่องของว่ากลัวลูกอ่านหนังสือไม่ออกทำไมอยู่ชั้นป.3 ป.4 แล้วยังพูดภาษาคำนี้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่าอยู่ในขั้นตอนผิดปกติหรือเปล่า
อ่า ลองดูค่ะ
มีไหมคะมี เด็กหรือหลานบุตรหลานของท่านมีเป็นลักษณะแบบนี้ไหมคะ พูดไม่ชัดเป็นบางคำเช่น
อ่า ใช่
อ๋อ
ที่เด็กพูดไม่ชัดนี่คือช่วงนี้เลยป่ะ5 หรือ 6 ขวบป่ะคะ ก่อนหน้านี้ไหมเด็กมันดูดนิ้วไหมคะ ติดนิ้วดูดฟันเฟินมีปัญหาอะไรป่ะคะ แล้วการพูดที่การพูดไม่ชัดเนี่ยบางครั้งเนี่ยที่การพูดไม่ชัดเนี่ย เราสอนเขาพูดอีกทีไหม
สอนแต่เหมือนกับว่าเบอร์โทรศัพท์ 089 816 เรากดเขากด
อ่าแล้วเราก็บอกให้เขาพูดกลับอีกทีไหม
บอกค่ะแต่คือมันก็ยังเหมือนติดซอโซ่อะค่ะ816
ของครูเฟิร์นก็เป็นค่ะคือก่อนหน้าที่จะมาสอนภาษาอังกฤษเนี่ยสอนภาษาไทยก่อนก็จะต้องสอนเด็กอ่านสระอ่านพยัญชนะเด็กอ่านคำนี้ไม่ได้ให้ฝึกอ่านให้ฝึกเขียนออกเสียงสระที่ใกล้เคียงกันก็ออกไม่ได้
อ่า อ่า ใช่ อ่า เป็นกี่คน
ก็เนี่ย สองสามคนค่ะแล้วก็สมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอจากการเรียนการศึกษาปฐมวัยเนี่ยในเรื่องของการศึกษา LD เนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราคุยกับผู้ปกครองก่อนให้ผู้ปกครองเปิดใจยอมรับก่อนนะคะว่า ลูกไม่ได้มีความบกพร่องทางพิการหรืออะไรต่างๆแต่เป็นโรค LD ชนิดหนึ่งก็คือในเรื่องของการออกเสียงไม่ชัดอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ผู้ปกครองก็ถามกลับมาเหมือนกันว่าลูกฉันไม่ได้เป็นลูกฉันปกติครูคิดไปเองหรือเปล่าแต่เราเองบอกว่าหนูก็ตัดสินใจไม่ได้เองบอกว่าก็แนะนำให้ผู้ปกครองแค่ลองปรึกษาคุณหมอดูอย่างเงี้ยค่ะมีหมอแม่จะแนะนำยังไงได้บ้าง
มันเป็นเฉพาะด้านนะคะของบำด้านภาษาเนาะดังนั้นการออกเสียงมันต้องมีการฝึกถ้ารู้ว่าถ้าเด็กมันจะเป็นตัวโซโซ่เยอะเนาะ
ค่ะซอโซ่งองู
เพราะว่าโซเซอร์เยอะมากคืออย่างที่เด็กที่เข้ามาคือที่โรงเรียนประถมอะนะมันเป็นช่วงประถมเลยเนาะเด็กเนี้ยจะส่งมาคือมันจะฝึกตรงการพูดเนี่ยแล้วก็มีการบ้านกลับไป เพราะว่าเหมือนกับการเขียนไก่ขอไข่นี่แหละแต่เด็กมันจะมีปัญหาตัวเนี้ย ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการนะคะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับว่าตอนเด็กๆที่ถามกลับไปไงว่าเขาดูดนิ้วไหมแล้วฟันเขาเป็นยังไงแล้วก็การกระดกลิ้นของเขาการใช้ลิ้นของเขา ต้องมาเจอเราก็ต้องมาดูอีกทีเป็นราย
ก็คือต้องให้ผู้ปกครอง
พา
พาไป
ไป
ที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนเลย
โทรมาหาหมอแหม่มได้เลยอันนี้หมอแหม่ม
เพราะว่าที่โรงเรียนก็มีเคสเหมือนกัน
อยู่ช่องทีวีการ์ตูน ก็ดีจะได้หาค้นหาเจอเนี่ยโรงเรียนที่นี่เหรอ
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลอ้อมน้อยค่ะตอนนี้คือผู้ปกครองเนี่ยเครียดมาก
ได้ได้ได้ค่ะ
ค่ะ
จะได้วันนัดเจอเลย
แล้วก็รบกวนฝาก หมอแหม่มพูดในเรื่องของนี้ค่ะ ในเรื่องของการใช้ความรุนแรงในเด็กอะค่ะ
อืม
หมอเมียวเคยเจอเคสไหมคะหรือมีท่านผู้ปกครองท่านใดไหมคะที่ มีเหตุการณ์หรือ ข้างๆบ้านหรือพบเด็กที่ โดน ทารุณกรรมหรือ การทำร้ายร่างกายเด็กมีบ้างไหมคะ หมอแหม่มจะ ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยอะค่ะ
โอเค
ว่าผู้ปกครองเนี่ยควรจะทำยังไงในเรื่องของสิทธิของเขาเนี่ยค่ะบางทีเด็ก เขาอาจจะเล็กเกินไป
จริงๆเด็กอะค่ะจะมีสิทธิเด็กของอยู่แล้ว แจกใบนี้ไปสิทธิไปแล้วนะตามใบนั้นคือของไอ้นี่เลย
แจกไปค่ะ
คือเด็กเรามีสิทธิ์ในการรักษาสิทธิ์ในการได้รับวัคซีนและสิทธิ์ในการที่เป็นเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเรื่องทารุณกรรมเนี่ยเราต้องดูด้วยว่า เกิดจากอะไร อันดับแรก มาวงกลมแรกๆก่อนคือครอบครัว ครอบครัวคือครอบครัวต้องดูด้วยว่าครอบครัวประกอบด้วยอะไรครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กเข้าใจเนาะครอบครัวเล็กก็อย่างพ่อแม่ลูกครอบครัวใหญ่พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายซึ่งสมัยก่อน แล้วพ่อแม่นี่เป็นพ่อแม่แท้จริงของเด็กคนนี้หรือเปล่า แล้วการเลี้ยงดู ไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรทารุณกรรมทุกคนจะคิดว่าเป็นการตีกันทำร้ายร่างกายใช่ปะ ถ้าลูกเรามีสิทธิ์ที่จะต้องเข้าเรียนอ่ะอย่างเข้าชัวร์ๆคือป.1 แล้วไม่ได้เข้าพ่อแม่ผิดนะ อ่ะเด็กจะต้องฉีดวัคซีนรับวัคซีนตั้งแต่แรกเกิดถึงเวลารับวัคซีนต้องไปรับ ลูกเราไม่ได้ไปรับ ผู้ปกครองคนเลี้ยงดูผิดนะคะ เด็กเข้าโรงเรียนแล้ว เราจะต้องส่งเสียให้เรียน แล้วก็ คนที่อยู่ด้วย ถ้าเด็กมีการทารุณกรรม ถึงเป็นพ่อแม่ก็ได้รับความผิดนะคะ อันนี้ช้าช้าเพราะพี่ไม่ได้เตรียมแบบนี้แต่อันนี้
ดูในเรื่องของเอกสารที่แจกให้ในเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐาน4ประการ
ใช่
แล้วหมอเหมียวเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะมีแบบเด็กส่งตัวมารักษาแบบนี้ค่ะ
ของหมอแหม่มเนี่ยเป็นของคลินิกกระตุ้นพัฒนาการ แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเจอเหมือนกับว่าผู้ปกครองมีปัญหาบางเคสที่เราเล่าไป อย่างเคสเด็กที่ไม่พูดแล้วมานิ่งเนี่ยอันนี้เด็ก4 ขวบไม่พูดนิ่งเพราะว่า คุณพ่อเข้าห้องของเราจะมีปัญหานะคือเด็กจะมีครอบครัวอย่างเงี้ยที่กระทุ่มแบนเนี่ยคุณพ่อติดคุกอะเรื่องยา คุณแม่ติดยาเพราะว่าเขาด้วยกันเนาะแต่ส่วนลูกเนี่ยมาอยู่กับปู่กับย่า แล้วที่มาเจอได้เพราะว่าเด็ก คืออสมรพสตเขาเจอว่าเด็กคนนี้ ไม่รับวัคซีนแล้วก็ส่งมาที่คลินิกวัคซีนก็เลยเรียกหมอแหม่มไปดูว่าเป็นยังไง เพราะว่า4 ขวบไม่พูดนิ่งก้มหน้าอย่างเดียวอะแล้วก็คนคนคนอยู่ ก็เราก็ต้องสืบไปทางครอบครัวไงถึงบอกว่าครอบครัวเพราะว่าปู่กับย่าอยู่แล้วก็คือปู่กับย่าเนี่ยเขาต้องทำมาคือต้องทำงานแล้วเด็กคนนี้ก็อยู่ตามภาษาคือพ่อเขาติดคุกนะแม่ก็ติดยาแล้วก็ มีแฟนเยอะอ่ะ คือเหมือนกับไม่เนี่ยสงสารเด็กนี้มากเลยแต่สงสารจะมาหาเราได้เราต้องไปหาเขา แล้วเราก็ต้องค่อยๆเพราะเด็กพวกนี้จะไม่ชอบคนแปลกหน้าเราก็ไม่รู้ว่าคือครอบครัวก็จะไม่บอกไง ว่าเขาทำอะไรเด็กบ้าง ด้วยความเครียดที่ว่าต้องดูแลหลานแล้วก็ จากการพูดจาของคนเลี้ยงดูเนี่ยดูมีอารมณ์รุนแรงมากก็เลยรู้สึกว่าแต่ตรวจร่างกายเนี่ยบางครั้งก็เจอช้ำนะเจออะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ยังต้องดูว่าเด็กอ่ะมันมีปัญหาเรื่องปอดเรื่องอะไรหรือเปล่า แต่ตอนนี้รับดูอยู่คนหนึ่ง
ก็หวังว่า จะได้รับประโยชน์นะคะจากการบรรยายของหมอแหม่มในครั้งนี้นะคะมีท่านใดจะสอบถามเพิ่มไหมคะ ช่วงนี้ยังไม่สะดวกนะคะก็หมอแหม่มได้ให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะคะมีปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงดูในเรื่องของพัฒนาการของเด็กนะคะก็สามารถปรึกษาหมอแหม่มได้นะคะ
ไม่
ก็
โดนโทษ
ตอนนี้นะคะก็ กี่โมงแล้วนะคะ
11 โมง
มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มไหมคะ ก็ขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรนะคะ คุณเมตตาเหรียญทองคำนะคะหรือว่าหมอแหม่มนะคะแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะในนามคณะนักเรียนนะคะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะโครงการ รมป.2 นะคะ ก็ขอขอบคุณหมอเหมียวนะคะแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านโทษค่ะหมอแหม่มค่ะแล้วก็ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะหวังว่า ในการจัดโครงการในเรื่องของสิทธิของหนูเลี้ยงดูอย่างเข้าใจภายใต้พหุวัฒนธรรมนะคะ ผู้ปกครองจะได้รับ ประโยชน์นะคะ จากการบรรยายครั้งนี้ไม่มากก็น้อยทีเดียวนะคะ แล้วก็ฝากในเรื่องของ เกี่ยวกับเด็กนะคะ ในเรื่องของสิทธิต่างๆ พัฒนาการต่างๆนะคะ ควรมีการพัฒนาการอย่างสมวัยนะคะ และอย่างถูกต้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองด้านหน้าถ่ายรูปเป็นเกียรติให้กับ นี่หน่อยนะคะรบกวนนิดนึงค่ะเรียน